1เชิญจ้ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ไหนส่งเสียงสวัสดีทักทายกันหน่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูปีน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ โอเค วันนี้ได้ยินเสียงเจี๊ยวจ้าวคือสดใสแน่นอนเลยวันนี้ทุกคนทานข้าวมาหรือยังคะ
ทานแล้วค่ะ
อุ้ยแน่แสดงว่าตื่นเช้านะคะ วันนี้ มิ้นโอ้แว่นเฟี้ยวมากเลยค่ะ ทานข้าวหรือยังคะ สวัสดีค่ะเดีย
อาบน้ำแล้วค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนโอเค ก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ ว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนแสนสนุกแสดงว่าวันนี้ต้องสนุกแน่นอนค่ะถ้าทุกคนร่วมทำกิจกรรมไปพร้อมๆกับเรานะคะ ซึ่งวันนี้มีสมาชิกในกลุ่มเนี่ย ความสวยเนี่ยหลากหลายมีความสวยที่แตกต่างกันมากเลยนะคะเราไปพับกบกับเพื่อนๆในกลุ่มเราดีกว่าวันนี้นะคะเราก็จะมาพบกับพับกบนะคะ ก็คือฟีนเลยค่ะ คนแรกนะคะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ ฟีนนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆเพลงนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆออยนะคะ
สวัสดีค่ะออนเองค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆหมอวานะคะ
สวัสดีค่ะ นินาค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆฟาน่านะคะ
สวัสดีค่ะ จุค่ะ
โอเคค่ะทำความรู้จักกับนางงามนางนพมาศนะคะ ปีนี้แล้วนะคะ ก็รักใครชอบใครก็เชียร์ส่งใจให้ได้ปิ้วปิ้วปิ้วนะคะทุกคนก็อยากจะมาทำความรู้จักกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยกติกาการทำความรู้จักของเราเนี่ยเราจะไม่ทุกคนพูด เราจะไม่ให้ทุกคนเนี่ยพูดว่ามาครับมาค่ะคะขาหรือว่าอะไรนะคะทุกคนอยากเห็นตัวอย่างไหมคะ
อยากค่ะ
โอเค ตัวอย่างของเรานะคะ เราก็จะมีตัวอย่างจะมีแบบจำลองให้ทุกคนได้ดูนะคะ เอาเป็นเดี๋ยวเราจะเรียกรหัสนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยกล่าวคำว่าอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่คำว่ามาครับมาค่ะตัวอย่างค่ะ039
ทั้งตัวมีแค่ 2,000 เลยสานสัมพันธ์กับใครไม่ได้ค่ะ
สายสัมพันธ์นะคะแบบนี้นะคะต่อไป040ค่ะ
เป็นแค่เพื่อนไม่ใช่แฟนแต่ก็ทำแทนกันได้ค่ะ
โอเค แนนนะคะ ตอนนี้แนนหัวแล้วนะคะ เอาอีกสักคนดีกว่า ไม่ทราบว่าเขาจะ ตั้งตัวทันหรือเปล่า 052 ค่ะ
มัวแต่เติมเต็มให้คนอื่นจนลืมไปว่าตัวเองก็ไม่ค่อยเต็มเหมือนกันค่ะ
โอเคค่ะ ตัวเองไม่เต็มนะคะ แต่ว่าน้ำมันช่วงนี้ต้องเต็มก่อนนะคะ แสดงถึงความสวยแล้วก็ความรวยของเรานะคะทุกคนอยากได้เวลาไปคิดกันก่อนไหมคะสำหรับคำคมของตัวเองเอามาบาดกัน ทุกคนอยากมีเวลาคิดกันก่อนไหมคะ หรือว่าจะให้เริ่มเลยหรือว่าอยากจะคิดกันก่อน
ลองให้เวลาเพื่อนๆคิดสัก2 นาทีดีไหมคะพี่ฟีนเผื่อจะได้คิดคำคมสนุกๆกัน
โอเค2 นาทีเป็นไงคะทุกคน โอเคนะคะ
โอเคค่ะ
ดีค่ะได้ค่ะ
โอเค โอเคค่ะ2 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยว มาเจอกัน
ค่ะ คือก็คือว่าไม่ได้คาดหวังคำคมจากเพื่อนนะคะ แต่ว่าตั้งตารอนะคะ
อยากเห็นความปังของเพื่อนในห้องนะคะ เช่นแนนแบบนี้นาเดียนะคะทิปนะคะที่เป็น เน็ตไอดอลของเรานะคะ จากที่ได้ติดตาม Reflection มาก็คือปังค่ะ หวังว่า คำกล่าวทักทายเพื่อนๆที่ห้องก็คือน่าจะปังเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ เราไม่ได้คาดหวังอะไรกันเลยใช่ไหมคะพี่ฟีน
ไม่ค่ะ เราสบายๆค่ะวันนี้
แต่ว่าก็คือดีเฟกดีอะนะคะ ก็นะ
หลายๆคนท่องบทกันแล้วนะคะฟิล์ม
อย่าเพิ่งปิดกล้องหนีกันไปนะคะ
อันนี้แนนก็คือเครียดมากเลยนะคะ ตอนนี้ แนนพร้อมไหมคะ ทิปโอ้ทิปก็คือตั้งหน้าตั้งตาก้มหน้าเลยนะคะ กีตาร์โอ้กีตาร์นี่ก็คือไว้ใจเขาได้เลยนะคะกีตาร์ มิ้น แว่นสวยจังเลยนะคะ เหมาะกับ summer มากนะคะช่วงนี้
ทิปพี่ทิปเรานี่ดูตั้งใจกับการแบบตั้งใจกับการคิดคำคมมากเลยนะคะพี่ฟีน
โอเคค่ะ2 นาทีผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ สอบถามคนแรกดีกว่าร่อยพร้อมไหมคะ สวัสดีค่ะน้องร้อยพร้อมหรือเปล่าคะ
พร้อมค่ะ
โอเคพร้อมนะคะร้อยสามารถเปิดกล้องได้ไหมคะอยากเห็นสีหน้าท่าทางตอนเอาคำคมมาเฉือนกันค่ะโอเคเห็นแล้วนะคะอ่ะ เริ่มเลยนะคะเริ่มเลย
เจอไวรัสคงเป็นไข้ เจอคนที่ใช่คงเป็นเธอค่ะ
แต่ยังไม่ระบุนะคะว่าเธอคนไหน
หวานหวานหนึ่ง
ต่อไปค่ะคนที่เราคาดหวังนะคะ031ค่ะน้องแนน ว้าว
อย่าทำวัน <laughs> ยังไม่พูดค่ะ
โอเค
อย่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่มีอะไรทำขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะแนนเขาก็คือเต็มที่กับทุกวันนะคะต่อมาค่ะ033บีมค่ะบีมลลิดา
ค่ะ ยากกว่าการนับหนึ่งคือการลืมทุกสิ่งที่นับมาค่ะ
ความจำไม่ค่อยดีนะคะ ต่อมาค่ะกีตาร์034ค่ะ
บ่าไข้อยู่ใกล้บ่าไข้อยู่ไกลไข้อยู่ในใจของตัวได้กอ
ได้ก็ได้
มาภาษาเหนือเลยนะคะ
น่ารักนะคะตอนนี้ก็คือมาเป็นภาษาเหนือเลยนะคะอ่ะ035ค่ะ ไม่
เดือนที่สามเรียกมีนา แต่ถ้าเธอสบตาเรียกว่ามีใจนะคะ
ปิ้วปิ้ว โอเค035ไปแล้วนะคะ036ค่ะ036มิกค่ะวันนี้เน็ตเร็วแรงหรือเปล่าคะ
อย่าเอาเราไปวัดกับใครเลยเราตื่นไม่ทัน
โอเคค่ะทำบุญตักบาตรไม่ทันนะคะมิกเสร็จไปแล้วนะคะก็038ค่ะยาสุริยา
ค่ะรถเธอทักมาเหมือนรอจินตราไว้ผมยาวค่ะ
พี่จินตลาไม่น่าไว้แล้วนะคะ อ่ะ042ค่ะเน็ตไอดอลเช้านี้ของเรา
ถ้าคนจริงโอวัลตินต้องละลายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าคนไม่จริงก็จะเป็นก้อนนะคะ043ค่ะซีมา
ถ้าวันหนึ่งเราหายไปแสดงว่าวันนั้น เราหลับทั้งวันค่ะ
ค่ะ
ครูชอบค่ะชอบ
044ค่ะปาอารยา โอเคเพื่อนยังน่าจะยังไม่เข้ามานะคะเอาข้ามไปก่อนแล้วกันเป็น048ค่ะเมย์
ไม่มีพิษไม่มีภัยมีแต่ใจอะเอาปะ
เอาค่ะมาค่ะเอาค่ะ ใครเก่งจังเลยนะคะสาวๆห้องนี้ ต่อมานะคะเป็น049ค่ะน้องทิพย์ของเรา
ผ่าตัดไม่ต้องใช้ยาชาแค่เธอบอกลาก็ชาไปทั้งหัวใจ
Goodbye ค่ะทิพย์ Goodbye นะคะ ต่อมาค่ะ050อานีนะคะ
คุณไม่ใช่กรุงเทพ ไม่ใช่น่าน แต่คุณใช่เลย
ใช่เลย
ใช่เลย ใช่เลย
เก่งมากค่ะอานีวันนี้อานีปังนะคะใช่เลย ต่อมาค่ะ051ค่ะบีม โอเควันนี้ยังไม่ได้ยินเสียงนะคะข้ามไปอีกหนึ่งนะคะเป็น054ค่ะนี
ใจที่ว่าพังยังไม่เจ็บเท่าตังค์ที่ไม่มีค่ะ
อันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะคะเห็นด้วยอย่างยิ่งเลย
เศรษฐกิจไม่ดีนะคะ คนสุดท้ายค่ะจบแบบสวยๆนะคะ
ได้ค่ะน้องฟีนอ๋อได้ค่ะคุณฟีนอ่ะ
สวยๆนะคะ 005 ค่ะเดียเชิญค่ะ
ตั้งใจฟังนะคะตั้งใจฟัง โอเคค่ะจุดแข็งนะคะเป็นคนที่รักแฟนมากแต่ว่าจุดอ่อนเนี่ยแฟนบ้านค่ะขอบคุณค่ะ
รักทุกคนนะคะเราจะใช้คำนี้ค่ะรักทุกคนนะคะ สาวๆห้องเราก็คือเก่งค่ะยอดเยี่ยมค่ะเอาใจไปเลยหนึ่งยกโป้งค่ะ โอเคก็ได้กล่าวคำทักทายกับทุกคนแล้วนะคะได้ทำความรู้จักคำคมของทุกคนนะคะที่เอามาเฉือนมาบาดใจกันนะคะก็ต่อมานะคะเราก็จะ ให้ออยเนี่ยรับหน้าที่ต่อไปแล้วกันนะคะออยก็คือเขาจะมาทางด้านนี้โดยเฉพาะนะคะเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะฟีน ซึ่งวันนี้นะคะ ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมกันนะคะ ก็มี บทเรียนมาฝากกันก็คือทั้งหมดมีด้วยกัน2หัวข้อค่ะ หัวข้อแรกคือการสื่อสาร หัวข้อที่2คือการเรียนรู้ด้วยใจอย่างใคร่ครวญค่ะ ซึ่งการสื่อสารคืออะไรคะออน
การสื่อสารนะคะก็คือวิธีการนำถ้อยคำข้อความหรือว่าหนังสือเนี่ยจากบุคคลหนึ่งหรือสถานที่หนึ่งเนี่ยไปยังอีกบุคคลหนึ่งหรืออีกสถานที่หนึ่งค่ะจะประกอบไปด้วยผู้ส่งสารแล้วก็ผู้รับสารค่ะแล้วก็สารนั้นนะคะต้องมีความเข้าใจที่ตรงกันด้วยค่ะ ในส่วนขององค์ประกอบของการสื่อสารล่ะคะออย ในข้อแรกนะคะก็คือผู้ส่งสารค่ะหรือว่าแหล่งสารนะคะหมายถึงบุคคลหรือว่ากลุ่มคนหรือหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการส่งสารนั่นเองค่ะ
ส่วนประเด็นถัดมานะคะ คือสารค่ะ สารหมายถึงเรื่องราวที่มีความหมายหรือสิ่งต่างๆ ที่อาจจะอยู่ในรูปของข้อมูล ความรู้ ความคิด ซึ่งถ่ายทอดจากผู้ส่งสารไปยังผู้รับสารค่ะ เพื่อให้ได้รับรู้แล้วก็มีความเข้าใจตรงกันค่ะออน
ค่ะในส่วนของถัดมานะคะก็คือสื่อหรือว่าช่องทางนั่นเองค่ะหมายถึงสิ่งที่เป็นพาหนะของสารนะคะทำหน้าที่นำสารจากผู้ส่งสารไปยังผู้รับสารค่ะผู้ส่งสารเนี่ยต้องอาศัยสื่อหรือช่องทางที่ทำหน้าที่ในการนำสารไปสู่ผู้รับสารค่ะ ในส่วนของข้อสุดท้ายนะคะ
ค่ะ องค์ประกอบสุดท้ายของการสื่อสารนะคะ คือผู้รับสารค่ะ หมายถึงบุคคล กลุ่มคน หรือสื่อมวลชนที่รับเรื่องราวจากข่าวสารไปยังผู้ส่งสารค่ะออน
ค่ะในการสื่อสารอย่างสันตินะคะเป็นการสื่อสารที่ช่วยทำให้เราเนี่ยเข้าถึงความกรุณาสร้างความเข้าใจในตนเองและผู้อื่นนะคะได้อย่างลึกซึ้งนำไปสู่การสร้างความสัมพันธ์อันดีกับผู้อื่นนะคะแล้วก็เปลี่ยนแปลงความขัดแย้งนะคะให้เป็นความเข้าใจรวมถึงความร่วมมือแล้วก็สร้าง และพลังที่สร้างสรรค์ด้วยค่ะดังนั้นนะคะการสื่อสารอย่างสันติเนี่ยถือว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการสื่อสารเลยค่ะเอาไว้
ใช่เลยค่ะออนส่วนหลักการพื้นฐานของการสื่อสารอย่างสันตินะคะ จะประกอบไปด้วยกันทั้งหมด3หัวข้อหลักๆค่ะ1ก็คือมนุษย์ทุกคนจะมีความกรุณาเป็นพื้นฐาน และความสุขจากการให้และก็การทำประโยชน์ต่อผู้อื่นค่ะ แล้วก็2นะคะคือเบื้องหลังทุกการกระทำของมนุษย์ หรือว่าคำพูดของมนุษย์นะคะล้วนเป็นการตอบสนองความต้องการลึกๆบางอย่างค่ะ และประเด็นสุดท้ายนะคะ คือการใส่ใจแล้วก็การให้คุณค่าต่อความต้องการของทุกฝ่าย เพื่อสร้างความสัมพันธ์แล้วก็ความเข้าใจอันดีค่ะออน
ค่ะ ในส่วนข้อต่อมานะคะคือองค์ประกอบของการสื่อสารอย่างสันตินั่นเองค่ะการสื่อสารอย่างสันติเนี่ยประกอบไปด้วย4องค์ประกอบหลักนะคะอย่างแรกคือการสังเกตค่ะคือการที่ พูดสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมานะคะโดยไม่เพิ่มเติมการตัดสินตีความหรือว่าการเหมารวมค่ะในส่วนของข้อที่2นะคะคือความรู้สึกค่ะจะเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งทางกายและใจนะคะเป็นผลมาจาก ความต้องการที่ได้รับหรือไม่ได้รับการตอบสนองค่ะ แล้วก็ความต้องการนะคะก็คือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนนะคะต้องต่างมีร่วมกันเป็นความต้องการพื้นฐานที่ทำให้มนุษย์ดำรงชีวิตไปอยู่ได้ หรือคุณค่าที่ลึกซึ้งของมนุษยชาติค่ะในส่วนข้อที่4นะคะคือการขอร้องค่ะการขอในสิ่งที่คาดว่า จะทำให้ความต้องการ ได้รับการตอบสนองโดยขอในสิ่งที่ ปฏิบัติได้จริงในรูปธรรมที่ชัดเจนนั่นเองค่ะ แล้วการเรียนรู้ด้วยใจที่ใคร่ครวญล่ะคะ
ค่ะการเรียนรู้ด้วยใจที่ใคร่ครวญนะคะ คือการเข้าสู่สภาวะจิตใจที่เหมาะสมต่อการเรียนรู้เพื่อนำไปใช้งานอย่างใคร่ครวญค่ะ ซึ่งการเรียนรู้ด้วยใจอย่างใคร่ครวญนะคะ จะต้องมีการเรียนรู้ทั้งกาย ใจ ความคิดและจิตวิญญาณค่ะออน
ค่ะในส่วนถัดมานะคะก็จะเป็นการเรียนรู้ด้วยใจอย่างใคร่ครวญเนี่ยจะประกอบไปด้วย3องค์ประกอบหลักนะคะองค์ประกอบแรกก็คือการ ความสงบค่ะเป็นการหยุดนิ่งหรือผ่อนให้ช้าลงนะคะเพื่อเตรียมจิตใจให้พร้อมที่จะเปิดรับในส่วนที่2จะเป็นการเปิดรับสิ่งต่างๆด้วยความใส่ใจอย่างลึกซึ้งนะคะโดยไม่ตัดสินในส่วนข้อที่3คือการน้อมเข้ามานะคะพิจารณาในใจอย่างใคร่ครวญในสภาวะจิตที่เปิดรับมีความสงบและความเป็นกลางดังนั้นการเรียนรู้ด้วยใจที่ใคร่ครวญเนี่ยถือเป็นปัจจัยสำคัญในการรับสารนั่นเองใช่ไหมคะพี่ออย
ใช่แล้วค่ะ เรียกได้ว่าประเด็นสองประเด็นนี้นะคะ มีความสำคัญกับการเรียนวันนี้มากๆเลยใช่ไหมคะออน
ใช่ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราเนี่ยได้ฟังบรรยายเรื่องน้อยๆจาก เพื่อนออยแล้วก็เพื่อนออนไปนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมา ชม ทำกิจกรรมที่1นะคะ ไปเจอคุณพี่เพลงกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เพลงนะคะ เรามาเริ่มทำกิจกรรมที่ 1 กันเลยนะคะ ซึ่งกิจกรรมที่ 1 ของเรานั้นนะคะ ก็ต้องเป็นฝึกสมองก่อนทำกิจกรรมอื่นๆนั่นเองค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ มีชื่อว่าสิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ใช่นะคะ กติกาก็มีอยู่ว่า อ่านออกเสียงนะคะ ตามสีที่เห็นโดยไม่ต้องอ่านข้อความนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้นะคะก็จะให้ตัวอักษรสีเหลืองมานะคะ แต่ว่า คำเนี่ยสีแดงนะคะ ดังนั้นเราต้องอ่านสีตามตัวอักษรนะคะ ว่าสีเหลืองค่ะ ทุกคนพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเค Are you ready?
Yes.
Yes ค่ะ Yes.
โอ้โห
Yes. โอ้ good เลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เพลงจะขอ สุ่มเพื่อน
ขออนุญาตค่ะ
โอเคค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
พอดี มันไปเองค่ะ
เพลงจะขอสุ่มมาสัก2คนนะคะ เพื่อมาฝึกสมองกันก่อนค่ะ ก่อนที่จะไปฝึกกันจริงๆนะคะ ออนไปหน้าต่อไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเพลงจะดูนะคะ ว่าใครตอนนี้ไม่มีสติบ้างนะคะ เพลงก็จะเรียกมานะคะ โอเคค่ะ เพลงเห็นเนนแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเคี้ยวเคี้ยวอยู่นะคะ น่าจะไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่นะคะ แนนคะ
ทุกคนระวังตัวให้ดีนะคะ เพราะว่าสมาชิกกลุ่มนี้เป็นกล้องวงจรปิดนะคะ อย่างเช่นทิปแบบนี้นะคะ ที่ตอนนี้คือทิปกำลังไม่มีสตินะคะ
ท่าทีของทุกคนค่ะ
ค่ะ
โอเค แนนพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ พร้อมมากๆเลยค่ะ พร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เก่งมากค่ะแนนแนนเยี่ยมมากเลยนะคะ
มีความเตรียมความพร้อมมากเลยนะคะ
ให้แนนนะคะ อ่านนะคะ ตามแนวนอนนะคะ อ่านทั้งหมดเลยค่ะ เริ่มค่ะ
ค่ะ สีเหลือง
เร็วๆค่ะ เอาเลยค่ะ
สีเหลือง สีส้ม สีชมพู สีเขียว สีแดง สีดำ สีน้ำเงิน สีฟ้า สีม่วง สีเหลือง สีเขียว สีแดง สีเขียว สีเหลือง สีส้ม สีขาว สีส้ม สีม่วง สีส้มค่ะ
เก่ง
โอ้เก่งมาก
แนนเกือบตายค่ะเพื่อน
แนนปังมาก
คนแรกไม่ปลื้มปิ่มเลยทีเดียวนะคะ
แนน very good มาก เชื่อแล้วนะคะว่าพร้อมมาตั้งแต่เมื่อวานจริงๆ
โอเค น่าจะพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเอาฝึกกันแบบจริงๆจังๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะสุ่มมานะคะ
ลงฝึกปฏิบัติจริงๆนะคะทุกคนไปฝึกกับพี่ได้ไหม
ไม่ใช่นะคะ อันนี้ทำกิจกรรมก่อนนะคะพีนค่ะ <laughs> พีนคะเห็นใครตอนนี้แบบไม่มีสติหรือว่าแบบกำลังใจลอยไปหาใครหรือเปล่าเรียกมาเลยค่ะ เรียกมา1คนค่ะ
เอาเป็นกีตาร์ดีกว่าก็ในเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นแนนแล้วเราอยากรู้ว่าสองคนนี้เนี่ยศักยภาพสูสีกันหรือเปล่ากีตาร์พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเคค่ะ
ครั้งนี้เพลงครั้งนี้เราเอาแบบท้าทาย challenge ดีกว่าเมื่อกี้แนนเริ่มจากด้านบนอันนี้ให้กีตาร์ย้อนขึ้นไปดีกว่า
ได้ค่ะปีนกีตาร์พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
แป๊บหนึ่งค่ะใส่แว่นก่อน
พร้อมแล้วเริ่มค่ะ
สีขาวสีส้มสีม่วงสีส้ม
ไปค่ะไปค่ะสีเหลืองสีส้มสีขาวไปค่ะสีเหลืองสีฟ้าสีส้มไปค่ะไปค่ะ
สี สีเขียว สีเขียวสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีส้มสีดำ
ไปค่ะไปค่ะ สีฟ้าสีส้มสีแดงสีเหลืองไปค่ะ
สี สีอะไรวะสีน้ำเงินสีฟ้าสีม่วงสีเหลืองสีเหลืองสีส้มสีชมพูสีเขียวสีแดงค่ะ
ไปค่ะ โอเคมีสีแดงสีแดงสีแดงอันไหนคะกีตาร์
เมื่อกี้ได้ยินคำว่าสีแดงประโยคสุดท้ายนะคะ
สีแดงค่ะสีแดง
สีแดงตรงไหนคะตรงนี้เหรอคะสีแดงหรือว่าตรงนี้คะ
สีแดงตรงไหนเอ่ย
สีแดงตรงนั้นค่ะที่น้ำเงิน
โอ้จริงเหรอคะ
อ๋อ
อ๋อโอเค
อ๋อเนี่ยอ่านแนวอย่างนี้ไปเหรอคะ
ใช่ค่ะดูสิ
โอเคค่ะถือว่ากีตาร์ก็มีสมาธิดีนะคะถึงแม้ว่าจะมีเสียงรบกวนนะคะเก่งมากอันนี้คือเป็นการที่แบบ
ใช้ได้
ท้าทาย challenge นะคะโดยการที่มีเสียงรบกวนเข้ามาด้วย
อันนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกติกาค่ะเราจะให้ออนเนี่ยชี้แล้วก็ให้คนที่เราเรียกมานี่อ่านตามที่ออนชี้ค่ะขอสุ่มมาหนึ่งคนค่ะ
เราเปลี่ยนกระดานกันดีไหมคะเรามีกระดานอยู่สองกระดานนะ
เปลี่ยนเลยค่ะเปลี่ยนเลยค่ะไม่เอากระดานนี้แล้วทุกคนรู้แล้ว
เราจะเปลี่ยนกระดานกันแล้วนะคะ
เราเห็นมินนะคะตอนนี้เราเห็นมินแล้วนะคะแวบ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 นะคะมินคะ มินปิดกล้องหนีไปเลย <laughs> มินพร้อมไหมคะ
มิ้น จมูกใหม่พุ่งมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ <chuckles>
มินพร้อมไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ก็ต้องรู้นะคะมินพร้อมค่ะเริ่มเลยค่ะออนชี้ค่ะ
นี่ค่ะ
สีน้ำเงินแกมแดงค่ะ สีเขียวอมเหลือง ประกายมุกค่ะ
นักศิลปะก็มาแล้วนะคะตอนนี้ สีอะไรคะสีอะไรคะ
สีส้มเหลือบเหลืองประกายฟ้าค่ะ สีแดง ขอโทษค่ะ
ไปค่ะ
เร็วกว่านี้ค่ะ
สีน้ำตาลประกายดำเหลือบทองค่ะ
เร็วกว่านี้ค่ะ
สีแดงประกายมุก อมแดงอมดำค่ะ
นี่เหรอคะ
สีดำ <chuckles>
นี่เหรอคะ
ขอโทษค่ะ หนูไม่ไหวแล้วค่ะ
มิ้นขิดค่ะ มิ้นขิดแล้วนะคะ โอเค เมื่อกี้ค่ะเราเห็นมีคนอยากจะช่วยแบบยกมือแวบๆนะคะเห็นทิปที่บอกว่าทิปอยากจะช่วยมิ้นนะคะทิปอยากจะกู้ร่างมิ้นคืนมา
อ๋อ ทิป
เพื่อศักดิ์ศรีของชาววิทย์บีค่ะทิปชื่อเสียงเรียงนาม
ทิปอยู่ไหนคะทิปอยู่ไหนคะ
พร้อมไหมคะ
มา
โอเคแค่เสียงก็รู้แล้วนะคะว่าพร้อมมากนะคะ
มาค่ะ หนักแน่นมากค่ะคำพูด
เริ่มค่ะเริ่มค่ะออนชี้ค่ะ
ขาว
เหลืองค่ะเหลืองค่ะเหลืองค่ะส้มค่ะส้มค่ะส้มค่ะ
เขียว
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 ไปค่ะไปค่ะ
เขียว
ส้ม
ชมพู
ฟ้า
ฟ้า
อืม
ส้มมะละกอกล้วยส้ม
น้ำเงิน
น้ำเงิน
น้ำแดง
เขียว ชมพู
เร็วกว่านี้ค่ะเร็วกว่านี้ค่ะ
ชมพู มันดีเลยอ่ะเมาส์ครูมันดีเลยอ่ะ
อภัยให้ได้ค่ะอภัยให้ได้
ที่ครูค่ะ ผิดที่ครู
หนูอภัยให้ครูแค่ 50%ค่ะ
อ๋อผิดเอาขอโทษค่ะขอโทษ อ่ะ
ผิดที่ฉันเองนะคะ
แดงค่ะ สีน้ำเงิน สีดำค่ะ สีส้มค่ะ สีฟ้าค่ะ
ชมพู
ก็จะประมวลผลอีกนิดนึงนะคะ
สีเขียว
ต้องใช้เวลาประมวลผลนิดนึงนะคะ
สี ม่วง
เร็วกว่านี้ค่ะ
สีน้ำเงินค่ะ ไม่หนูมองไม่เห็นเมาส์ครูสักเท่าไหร่
อ๋อโอเคโอเค
สีเหลืองค่ะสีเหลือง
ครูขอโทษค่ะครูขอโทษ
สีเขียวค่ะ สีดำค่ะ สีน้ำเงินค่ะ สีขาวค่ะ สีส้มค่ะ สีเขียวค่ะ
โอ้คลิปนี้มีสติแล้วนะคะ
ดำค่ะ
โอเคนะคะพอหอมปากหอมคอค่ะ
สีชมพูค่ะ
ทุกคนในวิทย์บีนะคะสติมาปัญญาอ่อนนะคะเออหยอกหยอกค่ะ
เก่งมากค่ะ
สติมาปัญญาเกิดนะคะทุกคน
พร้อมพร้อมแบบสติพร้อมที่จะทำกิจกรรมมากค่ะตอนนี้ โอเคค่ะได้แล้วนะคะดังนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกิจกรรมที่2กันเลยนะคะขอส่งไมค์ต่อให้กับนิน่าค่ะ
ขอบคุณค่ะเพลง กิจกรรมที่1ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เราก็มาต่อที่กิจกรรมที่2กันเลยค่ะ กิจกรรมที่2นะคะ มีชื่อว่า กิจกรรมดาราท่านหนึ่งค่ะ
อันนี้งานถนัดแนนค่ะ
ก่อนจะไปทำ
รับบทดาราท่านหนึ่งนะคะ
วันนี้เราจะมาตามหาดารากันค่ะ
ฮอร์โมนซีซั่น 4 ค่ะ
วันนี้เราจะมาดูกันนะคะ ว่าใครจะได้รางวัลออสการ์กันนะคะ
ดาราภาคใต้ต้องเข้าแล้วนะคะกิจกรรมนี้
ค่ะก่อนอื่นนะคะ
ทุกคน
เราก็มาทำความรู้จักกับกติกากันก่อนค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ แบ่งกลุ่มออกเป็น2กลุ่ม โดยใช้กลุ่มเดิมที่อาจารย์กำหนดไว้ เพื่อทำกิจกรรมแสดงบทบาทสมมติค่ะ หนานะคะ จะมีบทให้เพื่อนๆ2บทค่ะ แบ่งบทการแสดงตามลำดับกลุ่มเดิมค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆแต่ละกลุ่มนะคะ แสดงเกี่ยวกับบทบาทในด้านที่ดีและด้านที่ไม่ดี โดยแต่ละกลุ่มห้ามใช้นักแสดงซ้ำกันค่ะ กำหนดเวลาฝึกซ้อมนะคะ 10 นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาที่กำหนดก็มาแสดงให้เพื่อนๆดูค่ะ ค่ะ ก่อนจะให้เพื่อนได้ทำนะคะวันนี้เรามีดาราตัวอย่างด้วยนะคะ
เมื่อเรา
ค่ะ
ทุกคนอาจจะไม่เห็นภาพนะคะทุกคน
ค่ะ เราจะไปดูดาราตัวอย่าง โดยดาราของเรานะคะ จะมีอยู่4คนค่ะ มีออย ฟีน ฟาน่าแล้วก็ออนค่ะ
จับ ยกมือก่อนดีกว่าเดี๋ยวทุกคนดูไม่เห็น
ดาราดังหมดเลยนะคะสี่คนนี้นะคะ
ใช่ค่ะทุกคนเป็นดาวหมดเลยนะคะเป็นดาวหนังนะคะ
ขออนุญาตหยุดแชร์เพื่อที่จะให้ดาราได้ทำการแสดงอย่างชัดเจนนะคะ
ให้ได้เฉิดฉายค่ะถึงเวลาแล้วค่ะถึงเวลาที่เราต้องเฉิดฉายแล้วค่ะ
ค่ะ
ทุกคนอาจจะไม่เห็นภาพนะคะเพราะว่าเหมือนว่าถ้าอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยถ้าเราได้รับบทบาทอะไรนะคะก็ให้แสดงทั้งด้านที่ไม่ดีและก็ด้านดีออกมานะคะ โอเคอย่างเช่นนะคะเมื่อกี้บทโทรผิดนะคะ นี่นาเราเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ
ได้ค่ะฟีน
โอเคเริ่มเลยนะคะทุกคน มันอาจจะเร็วไปนะทุกคนต้องจับตาดูนะคะ เริ่มนะคะ อันนี้เป็นเสียงริงโทนนะคะ ตูด ตูด
ฮัลโหล
ตูด ฮัลโหล นี่ตี 9เลยไปทำงานแล้วนี่โค้งมาส่งที่บ้านเลยว่านี่ตั้มตัวใดมาเอา แคบแล้วเด้
ไอ้ร้อยไอ้ร้อยเดี๋ยวใจตะเล่งผักเดียวเราไม่ใส่ไข่นี่
แคบนี่มาที่บ้านแล้วนี่เต็มสมดเลยจะไม่ตั้งบ้านตนละ
แล้วตั้มในแล้วบ้านฉันมีแต่คนเจอส้มจี้ส้มปองส้มพรส้มไม้ส้มซักนี่แล้วนายจะแล้ว
อย่าลีลาไปเอาไอ้ตั้มมาคุย
ได้เลย
เร็ว
เดี๋ยวใจกันตาเดี๋ยวส่งอะไรส่งอะไรก่อน
แคบแคบ แคบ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 ไปทำงานนี่ทำงาน
เราสาวไอ้ดู เราชายเออ
เขายักเบียน
ไอ้ร้อย ไอ้ร้อย
ไปได้แล้วเบอร์มัน
เราได้เบอร์มาจากไหนเราไม่รู้เลยไงร้อยคนจะไม่นี่กับชาติหน้า
แล้วเบอร์ในกล้อง แล้วเบอร์ในกล้อง ตายผิด ผิดแล้วโทษ
อ่าพิษกันทีหลังแหละดินะ
ที่ไปแล้ว เค
เออไปไป
แคบจัดแคบทำงาน
เอ เมนจัดคนจะไม่นี่กัน รวยแรงพลือจะเลย
ค่ะบท
ประมาณนี้นะคะทุกคน
ค่ะบทบาทที่ไม่ดีก็จบกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาชมในบทบาทด้านที่ดีกันบ้างค่ะ เชิญเลยค่ะ
จริงๆแล้วไม่ใช่บทบาทที่ไม่ดีนะคะแต่เป็นบทบาทที่ไม่ควรเอาไปเยี่ยงอย่างนะคะ
โอเคค่ะ อันนี้เสียงริงโทนนะคะ ตืดตืดตืดฮัลโหลตั้ม
ฮัลโหลค่ะ
ตั้มเธอของเธอมาส่งไว้เธอไม่มาเอาอ่ะ
ฮัลโหลนี่ใครกำลังพูดอยู่คะ
ออนไงออนออน ตั้มจำเราไม่ได้หรอ
อ๋อ ที่นี่ไม่มีคนชื่อตั้มนะคะ
เธอสั่งของไว้อย่ามาโกหกเธอแกล้งฉันแน่ๆเธอสั่งของไว้แล้วเธอไม่มาเอาอ่ะ
จริงๆค่ะ ตอนนี้คุยกับฟาน่าอยู่นะคะไม่ใช่ตั้มค่ะ
ฟาฮาน่าฟาน่าใครอะคะ อีกตั้มเหรอคะ
ก็เจ้าของ ไม่ใช่ค่ะไม่รู้จักตั้มค่ะ
จริงเหรอคะขอโทษค่ะหนูคิดหนูว่าหนูโทรผิดแล้วล่ะค่ะ
โอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ขอโทษจริงๆนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ยินดีที่รู้จักอีกรอบนะคะ
ยินดีเช่นกันค่ะ
ค่ะขอโทษจริงๆค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่ดีๆก็ได้เพื่อนใหม่นะคะ
ไม่เฟรนกันเลยนะคะ
ฟาน่ากับออน ฟาน่ากับออนทำให้ฟีนกับออยดูแย่นะคะ
ใช่แล้วค่ะฟีน
โอเคค่ะนี่นาแสดงบทบาทเรียบร้อยแล้ว
จริงๆเราเป็นคนดีนะคะ
ค่ะ บทที่ดีก็ได้จบลงไปแล้ว ต่อไปนะคะ เราไปดูบทของเพื่อนๆแต่ละกลุ่มกันเลยค่ะ
10 นาทีนะคะทุกคนในการคิดบทบาท เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ10 นาทีหลังจากนี้นะคะ
ค่ะ
นี่บทบาทของเพื่อนๆนะคะ
ตอน 9:38 นาทีนะคะ
ค่ะบทนะคะจะมีดังนี้ค่ะ กลุ่มที่2นะคะจะได้บทคุณครูมอบหมายงานให้นักเรียนทำเป็นการบ้าน แต่นักเรียนทำไม่เสร็จค่ะ และกลุ่มที่3นะคะจะได้บทลูกค้าไปทานอาหารในร้าน แต่รสชาติอาหารไม่อร่อยและขายเกินราคาที่บอกไว้ในเมนูค่ะ เชิญเพื่อนๆไปพูดคุยกันได้เลยค่ะ10 นาทีนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีค่ะ
รอดูศักยภาพนักแสดงของเพื่อนๆวิทย์บีนะคะ อยากรู้จังค่ะว่าใครจะเป็นดาวเด่นในงานนี้นะคะเฉิดฉายนะคะ
เรามีครูเงาะจับตาดูนะคะ ทุกคนต้องแสดงให้ดีนะคะ
ใช่ค่ะครูมังคุดเราก็มีนะคะไม่มีแค่ครูเงาะอย่างเดียวนะคะ
มาทั้งสวนค่ะตอนนี้
ครูเงาะฝากบอกว่า3 โล 100ค่ะ